นัชชา
ณัฐวุฒิไป
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒินี่คือเป็นเพื่อนกับคิมจินวุฒิได้เลย
เป็นเพื่อนกับคุณวุฒิเหมือนกัน
วุฒิเหมือนกันนะสวัสดีครับคุณวุฒิ
สวัสดีครับ
ครับผม
วุฒิ
ครับผม
<laughs>
ไปกันต่อนะครับ
บอกเข้าไปว่าภูสุดหล่อ
โอเค ของตัก ภูทัศน์ ใส่
Basic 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 ภูทัชใจ